ครับครับครับ
ส่งผ้าครับ
เพราะเรามันน้อย
เออมันพังแล้วครับมันโทรศัพท์มันพังนะฮะ
นี่ของกิน
แมนแมนแมน 0996764235
ไป
ใช่ครับผม ครับ ครับครับ ดูความแตกต่างของสัมภาระเสือพาไปนะฮะ เอารองเท้าแตะแม่ไปเหรอ
อยู่ในกระเป๋าค่ะ
อ๋อใส่กระเป๋าแล้วอ๋อ
ใช่ใช่
ของเรากระเป๋าเต็มพอดีเราก็เลยต้องห้อยรองเท้าแตะไว้แบบนี้นะฮะ
อันนั้นเธอถอยใหม่เหรอ
อันไหน
กระเป๋าเธอใบใหญ่กว่าเรานั้นน่ะ
อันนี้เราใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วสีเหลืองเนี่ย
เดี๋ยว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 เราถ่ายแล้วแป๊บหนึง เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน <coughs> อ๋อ แป๊บหนึ่ง
เอาไม่เอาปกไลท์เหรอ
ไม่เราไม่ได้ไลฟ์เราถ่ายคลิปเอา
เราถ่ายคลิป อ๋อ
จ้ะ
วันนี้ไปเอาโทรศัพท์ก่อนแป๊บนึง
เออ
FC จะโทรมาหา
อืม อ่ะอันนี้ก็เตรียมของนะคะทุกคน หนักรถไปหรือเปล่าโอ้ไม่มีอะไรหนักค่ะมีแต่ของเบาๆ
มีแต่ผ้าห่ม
ผ้าห่มทั้งนั้นเลย
มีแต่เสื้อผ้า
ไม่มีอะไรหนักเลยค่ะคุณพี่ขา
อันนี้แซวกันเล่นๆเฉยๆนะฮะจริงๆเราไม่ค่อยมีอะไรครับผม
อันนี้ไม่ได้หนักอะไรเลยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็ผ้าห่มค่ะเนี่ยค่ะโยนได้ค่ะผ้าห่มเนี่ย เบาหวิวเลยค่ะผ้าห่มค่ะบอกว่าที่นั้นหนาวมากต้องเตรียมผ้าห่มไป
เราก็เตรียมไปเอง
เราจะไปพึ่งน้ำบ่อหน้าไม่ได้นะคะ
ไม่เอาตรงๆนะบางทีสมมตินะนี่เราเคยไปเจอเราเคย่มีประสบการณ์ไปนอนรีสอร์ท
อืม ใช เราไม่ได้ไปนอนรีสอร์ทนะ
มาสมมติเราไปนอนรีสอร์ทบางทีนะ
นอนรีสอร์ทเราก็ไม่ห่มนะเราใช้ของตัวเอง
มันไม่สะอาด จริงๆบางที่นะฮะที่เราเคยไปเจอทุกคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ผ้าห่มบางๆเก่าๆแล้วก็มีกลิ่นนะครับ
อืม ใช่
เราก็เตรียมของเราไปเองดีกว่านะ
อ่า ค่ะ
ผ้าห่มผ้าเช็ดตัวอะไรพวกนี้นะฮะ
ผ้าเช็ดตัวเราก็เตรียมไปเองค่ะผ้าห่มอันนี้ห่มบนรถค่ะ
ใช่นะครับ
อันนี้ห่มบนรถอันนี้ห่มนอนถึงแม้เราจะนอนรีสอร์ทได้เองก็จะห่มผ้าห่มตัวเอง
มันสบายใจ
ใช่เพราะว่าบางที่น่ะมันมีกลิ่นจริงๆ
ยิ่งมันมี
นะคะคือเรามีประสบการณ์
คือถ้าไม่ใช่โรงแรม 4-5 ดาวอ่ะ
อืม
ความเสี่ยงเรื่องความสะอาดมีอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมทั่วไปหรือจะเป็นรีสอร์ทที่อยู่ตาม
ถูก เออ ค่ะ
นะบางทีแบบมันอยู่ข้างทางนะที่เราแบบจอดนอนเนาะ
อันนี้เสื้อผ้าก็ไม่ได้ไปเยอะนะไปหาดาบหน้าค่ะ เพราะว่า
เราเอาไปทั้งหมด5ชุด
เพราะเราไม่มีเสื้อผ้าสวยๆอันนี้ซื้อให้ลูกแต่แย่งลูกมาใส่แล้ว จ้ะ
<laughs> เราเอาไป 5 ชุด
อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเก่า
แล้วก็ อะไรนะเสื้อทำบุญด้วย
เออเราเอาเสื้อโอปูไปสองตัว
เสื้อองค์ปู่ เราก็ไป2ตัว
เอากางเกงไปสองตัว
เหมือนกันกางเกง2ตัว
เนี่ยอยู่ในกระเป๋าแล้วรวมทั้งนี้มีแค่สามตัวเองเสื้อผ้า นอกนั้นก็เป็นผ้าห่มค่ะไม่มีอะไรหนักนะฮะ จ้ะ <laughs> โอ้โหดูนะวันนี้ผ้าใบแล้วโชว์โชว์โชว์
คู่ใหม่เลยเนี่ยเพิ่งซื้อมาใหม่ของแอนเก่าหรือใหม่
โชว์โชว์ โชว์โชว์ผ้าใบโชว์ผ้าใบแล้วโอ้โห
ขออนุญาตยกขานิดหนึ่งเผื่อมองไม่เห็น
อ่านะ
อันนี้พี่เสือซื้อใหม่เลยนะก็กัดแล้วนะครับเขาบอกว่าถ้าไม่อยากให้รองเท้ากัดนะ
อันนี้เบาวิวนะ1,000 กว่าบาทฮะ
ฮะ
1,000 กว่าบาท เบาวิวเลยจริงใส่สบายมาก
จริงเหรอ
ไม่มีกัดเท้าไม่มีอะไรเลยนุ่ม
อ๋อ ยี่ห้ออะไรอ่ะ อ๋อบาวจิ ยี่ห้อบาวจิ
ใช่ ใส่สบายครับทุกคน
ของเราเป็นงานก๊อปนะฮะ
<laughs> อัน
280 บาท
นี้ก็น่าจะ <laughs> งานก๊อปหรือเปล่าก็ไม่รู้
FC เห็นแล้วเราไปซื้อรองเท้า งานก๊อปมา280 บาทก็เลยบอกว่า
อ่า เออ
โอ้ใส่แล้วมันไม่ดีเลยมัน
คือมันนุ่มมาก FC มันนุ่ม มันนุ่มมาก
FC ก็เลยบอกว่าจะส่งมาให้จะส่งรองเท้าของแท้มาให้ขอบพระคุณครับพี่รี่ญี่ปุ่นนะฮะ
อืม ค่ะ พอเราสายลุยอยู่แล้วนะเราก็ชอบใส่อะไรที่มันสบายๆรองเท้าแต่เราก็เอาไปแล้วนะฮะ
จะส่งรองเท้าอย่างดีมาให้นะฮะ
เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้ทำไมเธอไม่ใส่เสื้อใหม่อ่ะ
ฮะเขาไว้ไปใส่ที่นู่นไง
เอาใส่เดินทางไปสิหล่อความหล่อไงไม่ทั้งสองตัว
ไม่ เดินทาง แล้วก็ชิวๆแต่ว่าพอไปถึงที่นู่นเราจะใส่ชุดใหม่เพื่อไปถ่ายรูปตามสถานที่ท่องเที่ยว
เออ อ๋อโอเค
อืม
เรามีแผน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว นะ
รถใครมาย่ะ
รถเขามาส่งผ้า
อ๋อ จะมีที่ยัดไหมเนี่ยมันเต็มแล้วเนี่ย เอาโกโก้ไปกินเผื่อแบบสมมติว่าตื่นมาเราหิวเนาะ
อืม
เราก็ชงโกโก้รองท้องนะฮะ เพราะบางทีบางที่เขาก็ไม่ได้มีให้เรากินไง ถ้าเขามีแต่กาแฟซองเราก็กินกาแฟไม่เป็นอยู่แล้วนะครับ
อืม นะเมื่อกี้มินน้อยตื่นมินเนี่ยตื่นนอนยังตื่นแล้วค่ะ
ยัด ตกลงเข้าไปใช่ไหม
เก็บ เก็บเสื้อผ้ายังเลยค่ะป้าแอนไปก่อนเลยค่ะเดี๋ยวตามไป
เหรอ
<laughs> เออ
รู้ความเนาะ
เออ
ตามโรงแรมตามที่พักตามรีสอร์ทเนี่ยเขาจะมีเฉพาะกาแฟให้นะ FC นะครับ
อืม
เราก็เตรียมโกโก้ไปกินเองนะเพราะเราไม่ดื่มกาแฟนะฮะ
อืมดีแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะเดี๋ยว รู้สึกว่าโต๊ะมันสกปรกนะเดี๋ยวเช็ดโต๊ะก่อนดีกว่านะ
อืม
ถึงเราจะออกเดินทางวันนี้เราก็ต้องดูแลพื้นที่ก่อน
วันนี้ค่อยจะให้ลุงพานพาไปซื้อผลไม้หมดแล้ว
อืมโอ้ลืม
อ๋อเอาไปให้ปูพองด้วยเลย
เดี๋ยว
เออนั่นแหละ
กล้วยกับไข่นะ
เดี๋ยวพอย่าพูดมาปุ๊บคอยนึกได้เลยคอยเตรียมไว้แล้ว
กล้วยกับไข่เอาไปให้ปูพองด้วยนะ
ไม่จะเอานี้ไปให้ปู่ผงแล้วก็เลยไป
เออนั่นแหละนั่นแหละเลยไปเลยเลยไปเลย
เออ เดี๋ยวเอาตังค์ให้ย่าก่อน
บางทีงานหลงมาก็พาเด็กๆลำ
ใช่มันมีอะไรแน่นอนนะบางที
มันไม่แน่นอน
FC ก็มาแล้วก็จังหวะเขาว่างของเขาไง
บางที FC
เออ เดี๋ยว
จังหวะเขาผ่านมาหรือว่าเขาว่างที่จะมาช่วงนี้พอดี
เธอเช็ดก่อนหรือว่าฉันกวาดก่อน
ฮะ
ฉันกวาดก่อนหรือเธอเช็ดก่อน
เช็ดเลยเช็ดเลยเอกวาดไปเลยเช็ดไปเลย
มา
เออ
เอาน้ำครึ่งขวดมาให้หน่อย
อะไร
มา
เดี๋ยวเอาตังค์ให้ย่าก่อน
เอาต้มน้ำเหรอ
หน่อยเออ น้ำครึ่งขวด
พอดีเป๊ะเลยย่า
อะไร
ของย่าผลไม้
ผลไม้กับลำ
โอ
เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะ
้ย
ยาก็จะฝากลุงไปต่อยอดกฐินนะคะ
วันนี้ก็มี FC ต่อยอดกฐินเนาะฝากมา
ของพี่เสือก็มีอยู่
คุณแม่วัฒนา
ของพี่เสือต่อยอดตอนนี้มี6รายชื่อนะครับผม
คุณแม่วัฒนาแล้วก็คุณนวลศรี
ท่านใดจะฝากต่อยอดก็ทักไลน์มานะครับ ID ไลน์นะฮะ 0996764235 นะฮะคุณผู้ชมท่านใดอยากจะให้ นะเป็นสะพานบุญให้นะร่วมต่อยอดวัด
ชัยมงคลแล้วก็วัดน้ำอูน
ชัยมงคล นะฮะวัดชัยมงคลในวันพรุ่งนี้นะครับผม
ใช่
วัดน้ำอูนก็วันที่15นะฮะ ให้ทักไลน์มาเด้อ ID ไลน์ 0996764235